สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่เข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเด้อพ่อแม่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจละจ้ะ คลิป ขอบพระคุณหลายๆจ้า มื้อนี้พ่อเพื่อนแม่ ก็ขอบพระคุณแม่เลยจ้าเด้อ ที่ส่งอาหารเปียกมาให้เด็กๆเนาะอ่ะนี่ก็กินไม่หยุดไม่หย่อนอีกแล้วเนี่ย กินบ่เต้าศพเต้าปากเอ้ย อ่ะนะพากันเข้าห้องน้ำนะ เนี่ยหายไปอย่างเงี้ยพากันไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง ถึงบอกว่าบ้านเรามันขาดทรายไม่ได้ ก็จะพากันเข้าห้องน้ำทั้งวันเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปนั่งเก็บอีก เช้าเที่ยงกลางวันเย็น <laughs> เช้ากลางวันเย็นเก็บอื้อลูก แล้วก็เอา หาข้าวให้เขากิน เนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ทำไงได้อะเรารักของเราเนาะเขามาเกิดกับเราแล้วเนาะ เขามาเกิดเป็นลูกเราแล้วอ่ะ เราก็ต้องรับผิดชอบเขา ทุกข์ยากปากหมองจังใดก็ได้ต้องได้หาให้สู้กินได้พี่น้อง สิอดสิอยากจังใดก็ต้องหาสู้เขากินได้พี่น้อง ปล่อยให้เขาอดบ่ได้ได้เนี่ย เจ้าของอดไม่เท่าไหร่ ใครๆเขาก็ว่า <laughs> เลี้ยงแล้วมันได้อะไร แล้วก็บอกว่าเออได้ความสุขเนาะ ถึงเราจะจนเราก็ เลี้ยงอย่างนี้แหละ อ่ะ ไม่นานเขาก็ไปจากเราทีละตัวสองตัวไป ถ้าเขาหมดไปแล้วเราก็คงจะไม่มีอะไรถ่ายไม่มีอะไรทำแล้ว อ่านี่ เราก็ถ่ายตอนที่ถ่ายทำตอนที่เขามีชีวิตอยู่นี่แหละพี่น้อง เขาอยู่ก็ได้เขาอยู่กับเราได้ ไม่เราก็เขาแหละ เนาะ อืม อันไหนมีความสุขได้ก็เลี้ยงไป ทำบุญกับสัตว์มันก็ได้บุญอีกอย่างได้บุญอีกแบบหนึ่งมีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอ็นดูได้ได้จ้าเด้อนะ บ้าน ป.รักแมวก็ยังต้องการทรายอยู่เด้อจ้ะ ทรายแมวอาหารแมวด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็จะเข้าโหมดปกติแล้ว ก็ บ้าน ป.รักแมวก็ยัง เปิดรับบริจาคอาหารแมวอยู่ด้วยจ้ะเด้อสุขพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขันต้องการสิบริจาคอาหารแมวก็ เดี๋ยวจะปักหมุด ที่อยู่นะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะ ที่รักและเอ็นดูเด็กๆเนาะพี่น้อง อืม วันนี้แม่ก็ส่งอาหารเปียกมาให้เด็กๆชอบมากเลยจ้ะ ผสมให้กิน เนี่ยสี่ห่ออาหารเม็ดพากันลุมมาลุมมาตุ้มเลย ตะกี้ก็ไปผสมให้ แมวจรข้างนอกอีกซองหนึ่งเนาะ สามตัวตะกี้กินกินอยู่สามตัว เดี๋ยวเขากินไม่หมดเดี๋ยวก็ตัวอื่นก็มากิน ก็เขาเคยมากินเขาก็จะวิ่งมาเวลาไหนเวลานั้นน่ะ เขาจะวิ่งมาตอนเช้าเที่ยง เย็นตะกี้แหละเวลาประมาณนี้แหละ อ่าแล้วก็ดีใจที่เราได้ให้เนาะพี่น้อง แมวบ้านก็มานะ แมแมวที่ข้างบ้านเขาเลี้ยงเปิดอ่ะ แมวก็ข้างบ้านก็มากินด้วย แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ อยากอยากมีเยอะกว่านี้แหละอาหารนะเราจะให้ได้ทุกจุดทุกจุด แต่เราก็ลำพัง ลำพังก็ มัน มันจะไม่พอนะพ่อพ่อแม่แม่ อืม มีแม่ท่านโอนส่งมาให้อ่ะเดือนหนึ่งก็สองกระสอบจ้ะ ก็ แล้วก็ ซื้อมาผสมของแม่ด้วย แล้วก็ร้านขายผัก อ่าเห็นเขาบอกว่าจะให้เดือนละกระสอบ ของเขาที่เขาให้มามันก็หมดไปแล้วเนาะแต่ว่า เดือนไหนวะเดือนนี้ละมั้งที่เขาให้มาหรือเดือนที่แล้วเราก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ นี่มองอะไรกันอะ ฮะ พากันมองอะไรกันให้แม่ดูดิ มีอะไร ฮะ อืม โอ้ย ยิ่งไม่ให้จับด้วยนะไอ้ลายแดงเนี่ยเป็นอะไรลูก ฮะ เป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่าลูก ป้อนยายิ่งยากอยู่ ลายแดงไม่ให้จับ ให้จับยาก นึกว่าไอ้นี่ นึกว่างูเขียวเข้าบ้านโน่นไปนอนเอกเขนกแล้วน่ะโน่น
เขียวเข้าบ้านอ่ะพี่หมอ
ฮะ
เขียวเข้าบ้าน
เออ
และดวงดีเนาะ
เยอะเดี๋ยวหน้าฝนน่ะ หลังบ้านก็ต้นไม้เยอะด้วย เพิ่งตัดออกไป อืมอืมเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูเขาก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงเลยอะเดี๋ยวก็ตกลงไป <laughs> โทรศัพท์หน้าแตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่กี้ลูกก็เตะหล่นโอ้ยทำไมพากันมีที่ฉี่ทำไมไม่ไปฉี่ฮะ ฮะ ฮะทำไมมาเยี่ยวใส่แบบนี้ฮะแม่ถามหน่อยเถอะฮะเนี่ยฮะโอ้ยนะนี่อืมอืมพี่น้องพากันกินแล้วก็พากันนอน นี่ก็ลองเอารองเท้าแม่ไปกัดจนจะขาดหมดละโอ้ยยิ่งไม่มีรองเท้าใส่อยู่โอ้ยกัดรองเท้าจนหัวฟูหัวโปหมดแล้วอ่ะอ่าวันนี้ก็สิขอลงคลิปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจังใดก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอ่าการสำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะอยู่ดีสุขอยู่ดีมีแฮงสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ